สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ ก็ผมมาลงมอดรถคันนี้นะครับ เป็นเดี๋ยว <laughs> เป็น รถโม้ปูนนะครับ อุ้ยทำไมต้นไม้มันบัง เป็นรถโม้ปูนนะครับ เป็นแบบ รถโม้ปูนเพิ่งไม่ค่อยได้เห็นเลยนะในเกมแบบ เกมรถพ่วงเนี่ยนะครับ เป็นรถโม้ปูนทางอเมริกานะครับ <laughs> เท่มากเลยทรงแปลกๆนะมันแปลกดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปดูเลยครับว่าผมโหลดลงแต่งนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมลงยังไงแต่งยังไงนะครับ ไปดูเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็วิธีดาวน์โหลดนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับใต้ description นะฮะมีอยู่2ลิงก์นะครับก็ จะเป็นตัวรถนะฮะตัวรถ ดาวน์โหลดตัวรถมาก่อนนะครับ ขนาดไฟล์300 เมกนะครับ อีกอันหนึ่งเป็น skin อันนี้ก็เอามาด้วยนะครับ รอให้มันนับถอยหลังครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาข้างล่างตรงนี้นะฮะรอสักครู่นะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ show in folder เลยนะครับ เราจะได้ไฟล์บีบอัดมา2ไฟล์นะครับ ไม่ใช่ไฟล์บีบอัดนะครับเป็น scs 1 ไฟล์นะครับ อันนี้ .scs นะฮะอันนี้ตัวรถนั้นเป็น WinR นะครับเดี๋ยวเปิดไปตำแหน่ง document นะครับแล้วก็ เปิดไป American Truck ครับไปตรง mod ครับผมทีนี้ นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ skin ที่เป็น .scs นะฮะ move to mod ครับอีกตัวหนึ่ง double click เข้าไป แล้วก็ โอเคใช้โฟลเดอร์นะครับที่อยู่ข้างใน ไฟล์บีบอัดนะครับผม โฟลเดอร์นี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับรอให้มันแตกไฟล์สักครู่นะฮะคุณผู้ชม โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเก็บไว้หรือลบทิ้งก็ได้นะครับสำหรับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาตรงนี้นะครับอันนี้โฟลเดอร์ mod ตรงนี้ปิดออกไปนะครับ โอเคเข้าเกมครับผม ไป test ดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เปิดเข้าไปนะครับตรง Mod Manager ครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ2ไฟล์ล่าสุดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ2ตัวผมใช้2ตัวนี้นะครับ ทีนี้เข้าเกมครับผม พอเข้าเกมเสร็จนะครับให้คุณผู้ชมไปตรง Truck Dealer นะฮะ แล้วก็ไปตรง Mod Dealer ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมจะ ไม่รู้ว่ามันต้องไปติ๊กตรงไหนให้มันเป็นรถโมปูนนะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเลือกช่วงล่างเนาะ โอเค อยู่ไหนล่ะรถโมปูนนี่เป็นรถอุ้ยรถแบบ10ล้อป่ะเนี่ย อะไรข้างในเป็นอะไรเนี่ยมะเขือเทศเป็น10ล้อก็ได้นะ เท่นะเนี่ย นี่ไงมาแล้วรถโมปูนนะครับ สวยสวย เอาเครื่องยนต์ล่ะ เครื่องยนต์มีให้เลือกเยอะอยู่นะมีทั้ง N14 นะครับเครื่อง N มี N14 Shift Turn ด้วยนะฮะนี่เลย 800 HP แรง มีเครื่องอื่นไหมก็มีอยู่นะครับอันนี้ไปลองดูนะครับหรือเอาเครื่องเดิมไปก่อนก็ได้นะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูเกียร์นะครับ มี10เกียร์นะครับ18 13 6นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมว่าผมใส่เกียร์เดิมดีไหมใส่10เกียร์ก็ได้นะครับ10 speed ภายในนี่แต่งไม่ได้นะ มาดู skin ครับผม paint job นะฮะ มันมี skin รถโม่ปูนอยู่เฮ้ย skin โค้ก <laughs> มีอีกไหม skin อื่นมีอีกไหม หมดแล้ว skin รถโม่ปูน เฮ้ยอันไหนเนี่ย อันนี้เหรอเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกัน เอาแต่งอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ยมีอาการ delay นิดนึงแล้ว แต่งได้นะครับด้านหน้าแต่งได้โอ้แต่งเยอะอยู่ ขอเป็นแบบนี้นะครับเตี้ยแบบนี้ ไฟใส่ไฟได้ด้วยนะ ป้ายทะเบียน ไฟครับไฟเยอะแยะเลย อันนี้เดี๋ยวผมไปแต่งนอกรอบนะครับ แล้ว อันนี้อะไรป้ายเหรอ อันนี้สีตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้สวย ดู dark เข้าไปอีกโอเค hood ครับ หมดหรือยังครับเนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้นะครับไม่ทราบ โอ้ยของแต่งเยอะมากนะครับ อันนี้ไม่รู้เลือกแบบไหนดี โอเคเอาประมาณนี้ก็ได้นะ หมดหรือยังนี้ ไฟถอยเหรอ ไม่ใช่อะไรเนี่ย โอเคท่อ อันนี้ไม่ทราบ ไม่ใส่นะฮะ อันนี้อะไรสติกเกอร์ ในฟิล์มครับผม ไม่ติดครับ หมดได้ยังครับนี่ มีภายในเข้ามาด้วย ครอบกระจก ใส่แบบนิดเดียวเนาะไม่ใส่เยอะแบบถ้าใส่เยอะมัน อันนี้นะครับ แต่งทีละนิดทีละหน่อย โอเคเหล็กตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ มีอะไรอีกเนี่ยสติ๊กเกอร์โอเค หมดหรือยัง ตรงนี้ด้วย reverse ไฟถอย หมดหรือยังครับเนี่ย อันนี้ล้อนี่เหมือนใส่เหมือนมีมาให้ด้วยนะ ล้อสีเขียวแล้วกันฮะ โหลดมาสเตอร์ น็อตเอาสีม่วงแล้วกันนะครับน็อตสีม่วง ตอนแรกผมคิดว่าของแต่งน่าจะนิดเดียวนะ <laughs> ที่ไหนได้เยอะมาก เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเคประมาณนี้ มีตรงไหนให้เลือกอีกหมุนหมุนหมุน ใช่ครับกระจกเนี่ยลืม เอาเล็กๆได้ไหม กระจกแบบเล็กๆเอาไม่มี โอเคประมาณนี้ก็ได้ ไฟเหรอ โอเค หมดหรือยังครับเนี่ย ภายในล่ะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร ไปดูภายในบ้างครับ โอ้โห ภายในเยอะอยู่ <laughs> เยอะมากนะครับพวงมาลัยมีเป็นบูทโมเดิร์นก็มีนะครับ พวงมาลัยมีให้เลือกเยอะ เอาแบบนี้แหละ อันนี้กระจก อันนี้แผงตรงนี้นะครับ โอเค เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ โอ้ มีสีให้เลือกด้วย
Wow!
แล้วแต่ชอบเลยว่าเอาแบบไหนนะครับ โอ้ สวยสวย ผมเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ ตรงนี้เลือกไปแล้วเนาะ ทางนี้ป้าย อันนี้เลือกไปแล้ว อันนี้ GPS ใส่จะใส่ GPS หรือใส่แบบเข็มแบบนี้ก็ได้นะครับ DVD มีให้เลือกเยอะ 3-4 อัน อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มีลายตรงนี้ โอ้ ภายในมันก็เยอะเหมือนกันนะ ผมว่า อันนี้คืออะไร รูป เอารูปน้องหมาแล้วกันครับ อันนี้วิทยุครับผม ตามสไตล์เลย อันนี้เลือกไปแล้วนะ นี่มีอีกวิทยุอีก จะเยอะไปไหนครับ สร้อย เอา อันนี้เลือกไปแล้ว อันนี้ล่ะ ไฟอินเตอร์นะครับ เอาสีส้ม หลังคาครับผม อันนี้ข้างล่างตรงนี้น่าจะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์มัวนะฮะ เกียร์มัว แบบไหนดีเนาะ เอาแบบยาวๆฮะ แบบว่าเอาไว้สอยมะม่วงนะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ยาวๆหน่อยนะครับ หมดหรือยังฮะ หมดแล้วนะ ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ถ้าผมแต่งตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คืออะไร โอ้ มีหมุดตรงนี้อีก โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมแต่งให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เอาลืมใส่สีน็อตล้อหน้าไหม อันนี้มันมากับตัวรถนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วย เอา ซื้อเลยครับผม ซื้อเลย ลองขับดู ขับดู ขับดู โอ้ มาถึงตอนกลางคืนเลยเนี่ย โอ้ สวยงามนะ ปัดน้ำฝนหน่อย โอเค เปิดไฟหน่อย สวย เปิดกระจกครับ โอ้ เยี่ยม โอเค เสียงนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้ สวยครับ สวย น่าจะมีไฟพื้นด้วยนะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้พูดน้อยนิดนึงนะครับ <laughs> เมื่อคืนนอนน้อยนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวมีรถสวยๆ แปลกๆ เจ๋งๆ ก็จะเอามาลงอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ